กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะ มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วนะ เดี๋ยววันนี้นะผมจะพามาดู อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวแคปสเต็ปใช้งานนะครับ อยากหล่อแต่เน้นใช้งานด้วยก็ต้องเป็นสเต็ปนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่าการโหลดขนาดยางนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เราจะพามาดูเนี่ยคุณผู้ชม จะเอารถเกรดตัว แอล ดี เอ มาแต่งนะครับ นี่ราคารวมค่าสีบรอนซ์แบบนี้นะฮะอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวจะถูกลงมา เจ็ดพัน นะ ส่วนสีที่มีให้เลือกเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม สี มีขาวมีบรอนซ์เงินแล้วก็ดำบรอนซ์เงินกับดำเนี่ยราคาเท่ากันนะครับ เจ็ดแสน นะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูว่าถ้าเราจะเอาสเต็ปใช้งานเนี่ย เราควรที่จะใส่ยางขนาดไหน โหลดขนาดไหนนะฮะให้มันเหมาะสมเข้ารูปเข้าทรงได้ความสวยแล้วก็ใช้งานนะครับได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่ครับคุณผู้ชมคันที่ผมจะพามาดูก็จะเป็นคันนี้นะสีบรอนซ์เงินนะบรอนซ์เงินใหม่เนี่ยต้องบอกว่าสีเขาเนี่ยมีความเข้มของตัวเฉดสีเทาเพิ่มมากขึ้น นะฮะสวยงามมากขึ้น นะครับ ดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแบบแต่งซิ่งก็สวยอะไรทำนองนี้วัยรุ่นชอบกันเยอะนะฮะสำหรับสีเทาเฉดใหม่ตัวนี้นะ อันดับแรกเดี๋ยววันนี้เราเรามาดูด้านหลังกันก่อนนะฮะคุณผู้ชมก็ถ้าด้านหลังของตัว แอล ดี เอ นะฮะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะอันนี้จะเป็นแบบทรงเดิมๆเลย ไม่ได้การมีการถอดกันชนท้ายอะไรออกนะฮะตัวไฟท้ายเนี่ยปัจจุบันนะฮะถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยผมไม่รู้ว่าว่าที่อื่นจะมีเหลือไหมแต่ของผมไม่มีแล้วนะฮะก็คือรถเนี่ยของของของโชว์รูมผมจะเป็น สองพันยี่สิบสอง ทั้งหมดฉะนั้นไฟท้ายนี่ครับก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ แต่ถ้าเกิดตัว สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นโครเมียมสีเงินนะฮะอันนี้จะเป็นสีเทาดำนะ มีกล้องมองหลังครับสำหรับรถรุ่นนี้นะทำให้ช่วยในเรื่องของการถอยหลังได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะมองเห็นสิ่งของที่อยู่ข้างหลังป้องกันอุบัติเหตุได้มากขึ้นนะ กันชนท้ายนะครับเป็นตัว ที่ติดมาจากโรงงานนะคุณผู้ชมแต่ว่าตัวนี้จริงๆกันชนท้ายรุ่นนี้ถอดออกได้นะฮะถอดออกได้นะถอดออกโดยที่ไม่ต้องหาอะไรมาปิดได้เลยนะฮะสามารถทำได้นะก็แล้วแต่ละกันว่าท่านจะอยากเอาไว้ใช้งานในการเหยียบขึ้น หรือจะถอดออกเพื่อความสวยสามารถทำได้นะครับ ก็ก้มเข้าไปถอดข้างใต้โน้ต ใต้ท้องรถก็จะมีน็อตอยู่ประมาณฝั่งละสองหรือสามตัวประมาณนี้ ถอดไม่ยากถอดเองได้นะครับ กระจกไล่ฝ้าครับมีมาให้นะสำหรับรุ่น แอล ดี เอ นะฮะนี่ เส้นๆแบบนี้คือกระจกไล่ฝ้านะฮะถ้าใครไม่มีเส้นๆแบบนี้ แสดงว่ารถของท่านเนี่ยไม่มีกระจกไล่ฝ้านะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับนี่แล้วก็ด้วยตัวสเปคล้อ นะฮะสเปคล้อนะ อันนี้นะฮะสเปคคันนี้นะจะเป็นแม็ก เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อนี่ความยื่นก็นิดนึงนะครับประมาณ ครึ่งถึงหนึ่งนิ้วเพราะว่าอันนี้จริงๆล้อมันมันไม่ได้แบบยื่นด้วยอย่างเดียวนะแต่ว่าลูกค้าเนี่ย ถ้าเอาสเต็ปใช้งานมันต้องใส่ยางเบอร์นี้แล้วเห็นไหม ตัวเนื้อยางอ่ะมันจะเลยขอบของตัวล้อ เลยขอบของตัวล้อทำให้ดูเหมือนยื่นเยอะแต่จริงๆด้วยแม็กอ่ะไม่ยื่นเยอะนะมันยื่นด้วยแก้มยางด้วยนิดนึง คันนี้นะครับแม็กหน้าแม็กหลัง เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อนะใส่ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ ทั้งสี่ล้อนะครับเป็นสเต็ปใช้งาน นะโหลดหน้าหนึ่งหลังสองครับคุณผู้ชม ก็จะได้ทรงแบบนี้นะฮะหน้าหนึ่งหลังสองนะก็เป็นสเต็ปใช้งานพูดง่ายว่า อ่าถ้าเราชอบความสวยนะฮะแล้วอยากให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ด้วยนะฮะท่านใช้สเต็ปนี้ได้นะต่อให้ตกหลุมอะไรพวกนี้มันก็ไม่ต้องหยอดมากนะฮะไม่ต้องหยอดมากก็คือลงได้ปกติเลยนะฮะในความเร็วที่พอดีนะ <laughs> ไม่ใช่ร้อยกว่าก็กระแทกไปนะคุณผู้ชมนะนี่ก็ข้างหลังเราใส่เป็นกล่องโหลดให้ลูกค้านะครับนี่ฝาปิดดุมน้ำเงินน็อตดำนะถ้าท่านใดที่กำลังจะแต่งรถแล้วไม่รู้ว่าจะใส่ดุมสีอะไรน็อตสีอะไรถึงจะสวยนะเอาคันนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ ดูเรียบดูเด่นดีนะไม่ต้องมีสีสันเยอะนะฮะ สำหรับด้านหน้านะครับก็แม็กแบบเดียวกับด้านหลัง นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูขนาดเบอร์ยางได้เลยนะ นี่ ไหนอยู่ตรงไหน <laughs> นี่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 สองห้าห้าทับห้าสิบ นะครับสองห้าห้าทับห้าสิบนะข้างหน้าเนี่ยก็โหลดเหมือนกัน นะครับเป็นสตัดปรับเกลียวก็หมุนลงมา เวลาอยาก ทำเป็นรถเดิมๆก็ใส่หมุนขึ้นก็ได้อย่างเงี้ยหรือใส่ตัวตัวปรับอันเดิมนะครับใช้ได้เลย นะก็ไม่ยากเพราะว่าเราไม่ได้มีการดัดแหนบตัดสปริงนะครับส่วนใหญ่จะใส่เป็นชุดโหลดให้ทั้งหมด นะ โลโก้ Space Cab นะครับเป็นชุบโครเมียมนะครับมือเปิดประตูด้านข้างจริงๆเนี่ยรุ่นนี้นะจะไม่ได้เป็นโครเมียมอย่างที่ท่านเห็นนะมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเราก็ใส่ตัวครอบเป็น โครเมียมเอานะฮะติดกันศาสตร์แบบนี้ ก็จะออกมาเป็นสไตล์นี้แล้วแต่นะกันศาสตร์เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ความชอบนะฮะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่นะถ้าเกิดไม่ใส่มันก็อาจจะดูแบบทรงซิ่งๆเพียวๆนิดนึง นะฮะประมาณนี้ กระจังหน้าครับคุณผู้ชมเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง แล้วสำหรับ แอล ดี เอ เนี่ยด้านบนก็จะเป็นสีเทา ด้านล่างเป็นชุบโครเมียมนะฮะแบบนี้แล้วก็ไฟหน้า เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ นี่ เห็นนะมีไฟ daylight อยู่ในโคมนะครับไฟตัดหมอกมีให้ไฟเลี้ยวมีให้เรียบร้อยหมดแล้วก็ Kevlar นะครับจะมีให้ทุกรุ่นเลยนะครับ นี่วัสดุตรงนี้ที่เป็น Kevlar นะสวยงามทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคุณผู้ชมแล้วก็ ไฟเลี้ยวนะครับถ้าเป็น แอล ดี เอ ไฟเลี้ยวจะไม่ได้อยู่ตรงแก้มนะครับจะมีอยู่ที่กระจกมองข้างเนาะเปิดเข้ามาที่ภายใน อีกรุ่นหนึ่งเลยที่เขาเรียกว่าอะไร ออปชันพื้นฐานในการใช้งานก็ถือว่าน่าใช้เลยทีเดียวนะ กุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับแต่ต้องบอกตรงว่าตัว แอล ดี เอ เนี่ยสัญญาณการขโมยเขาจะยังไม่มี นะสัญญาณการขโมยของ อี ซูซุ เนี่ยจะเริ่มที่ตัว Z นะครับในทุกๆรุ่นตั้งแต่เกรดตัว Z ขึ้นไป นะฮะฉะนั้นตัว แอล ดี เอ จะยังไม่มีแต่มีกุญแจรีโมทเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของแผงประตูนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มเป็นผ้านะครับ กระจกไฟฟ้ามีมาเรียบร้อยปรับมองข้างไฟฟ้าตัวกระจกมองข้างได้ นะตกแต่งโทนสีต่างๆตรงนี้สีเทาตัดสีบรอนซ์ แล้วก็ตัวเบาะครับ รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะคุณผู้ชมนี่ เบาะผ้านะที่ให้ความนุ่มนวล แล้วมันกระชับด้วยนะเวลาเรานั่งอะครับมันจะรู้สึกแบบหลังเรามันจะยุบได้พอดีตามของเบาะผ้าเลยอันนี้คือข้อดีของเบาะผ้าผมคิดว่าจากที่ส่วนตัวที่นั่งเบาะหนังผมก็ไม่รู้สึกว่าเบาะหนังเนี่ย เข้ากระชับเท่าเบาะผ้าแต่เบาะหนังจะดีในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรความสะอาดฉะนั้นท่านใดที่ซื้อเบาะผ้าไป นะครับก็ไม่ต้องน้อยใจนะฮะนั่งสบายอย่างแน่นอนนะ พวงมาลัยนะครับมีวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยนะฮะอยู่ด้านซ้ายแบบนี้นะฮะไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับเวลาบรรทุกของหนักหน้าเชิดครึ่งกิ่งไม้เราปรับการหักเหไฟลงได้นะฮะส่วนหน้าจอนะฮะรุ่นนี้จะได้เป็นหน้าจอเจ็ดนิ้ว ที่มาพร้อมกล้องมองถอยหลัง สามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto Apple CarPlay ได้แล้วก็เวลาเข้าเกียร์ถอยหลัง นี่ เห็นไหมมีกล้องติดอยู่มีเส้นกระยะให้แดงเขียวนะครับอันตรายปลอดภัยนะทำมาให้เรียบร้อยเลย ปุ่มแอร์นะครับจะควบคุมโดยปุ่มหมุนความเย็นพัดลมเลือกช่องทางที่แอร์ออกนะฮะก็เลือกได้ทั้งหมดนะ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะเก๊ะใส่ของด้านบนด้านข้างตรงนู้น ที่วางแก้วน้ำนี่ นะครับ แผงประตูก็ใส่ขวดน้ำขวดลิตรได้ นะฮะคุณผู้ชมนี่ก็ถือว่าน่าใช้เลยนะครบครันนะ ตัวเบรกเนี่ยเมื่อกี้ผมลืมบอกไปรุ่นนี้เบรก เอ บี เอส นะครับผมแล้วก็มีถุงลมนิรภัยหนึ่งคู่หน้า ส่วนตัวเบาะแคปนะครับเบาะแคป <laughs> เบาะแคป <laughs> เนอเนอนะครับเบาะแคปเป็นเบาะหนังนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีพนักพิงตรงนี้นะฮะเป็นผ้ากำมะหยี่บุนุ่มนะครับ ทำให้นั่งสบายมากขึ้นไม่รู้สึกเหมือนพิงแบบว่าพิงอะไรที่มันแข็งๆจนเกินไปนะฮะก็นั่งได้ นะนี่ขวดน้ำขวดลิตรใส่ได้เห็นไหม ตอนนี้คือจะคำนึงถึงที่วางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเห็นไหมใส่คนน้องคงนะโอ้อะไรได้เยอะมากมายครับคุณผู้ชม แอล ดี เอ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่สำหรับท่านใดที่มองว่าเอ๊ะ กำลังของตัวเราเองซื้อรุ่นนี้ได้ผ่อนรุ่นนี้ได้นะฮะก็จะได้อุปกรณ์ที่ครบครันมากขึ้นนะก็อยู่ที่การใช้งานหรือการลดทุกรุ่นนะฮะบอกเลยว่าดีเหมือนกันทั้งหมดอยู่ที่ว่าดีแบบไหน อ่าแค่นั้นเอง บางรุ่นอาจจะออปชันน้อยแต่ดีของในเรื่องของราคาถูก ฉะนั้น นะฮะเวลาท่านจะตัดสินใจก็ลองดูแล้วกันว่าถูกใจแบบไหน เพราะรุ่นทุกรุ่นเนี่ยเครื่องยนต์อ่าถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ก็เครื่องยนต์เดียวกันเกียร์เดียวกันต่างกันที่ออปชันฉะนั้นนะครับสิ่งที่มันขับเคลื่อนก็คือเครื่องยนต์เนี่ยดีเหมือนกันหมดอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าท่านจะเลือกออปชันหรือเลือกราคาถูกแค่นั้นเองเนาะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ